ผมเฟกนะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร
มันน่าจะมีสองเกตนะ
รอโฮไว้โฮไว้
บอมไม่มี
คอยดูประตูให้หน่อยนะว่ามันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่บ้าง รอก่อนรอก่อน
ดูไม่ได้ปะ
โฮรอกด N กด N ขึ้นกด N ขึ้น
โซไซนะมีโซไซ
รอ
แม่งเซ็ตไถ่ว่ะพี่น็อป
พีเตอร์ดูประตู
รอก่อนรอก่อน
ประตู80ประตู80ประตู80
รอก่อนโฮรอโฮรอ
นี่ดูไม่ได้
คอลเลอร์นะ
ไอ้ยี่มันไม่เอาคอมาเลยเหรอดิ
รอเฮ้ยกดหัวไหนให้หน่อยกดหัวไหนหน่อยกดหนึ่งกดหัวไหนกดหัวไหนกดหัวไหน รอก่อนรอก่อนรอก่อนกลับมากลับมา
เอ๊ะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
รอรับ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 เรามองหน้าประตูใน5 4 3 2 1หน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู drop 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 ลงมา drop ลงมากลับเข้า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 มา
เดี๋ยวตีเดี๋ยว
กลับเข้ามากลับเข้ามากลับเข้ากลับเข้ามากลับเข้ามา
อยู่อัพ
แล้วโฮรอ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 ไว้โฮโฮรอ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 ก่อนโฮรอก่อน โฮรอโฮรอประตูเหลือ50ละ
ประตู48
รอได้อีกเกมหนึ่งรอก่อนรอก่อนรอก่อน รอ แล้วชาโลชาโลหน้าประตูใน5 4 3 2 1ชาโลมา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 กลับเข้ามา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 รับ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 โฮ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 ไว้ก่อนโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนโฮโฮไว้ก่อนโฮโฮโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนโฮโฮไว้ก่อนโฮโฮไว้โฮ
ได้ใช้เสียงไม่ได้
โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนกลับมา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 แล้วโฮไว้ขออีกเกตนึงกลับมากลับมาแล้วโฮไว้ก่อนกลับมาแล้วโฮไว้กลับมาแล้วโฮไว้ กลับมาแล้วโฮไว้กลับมากลับมาแล้วโฮไว้รอ ชาโลชาโลหน้าประตูใน5 4 3 2 1ชาโลมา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 กลับมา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 
เกมเดมอน
เสาอีมาเสาอีมาเสาอีมาถอยมาถอยมาเสาอีมาเสาอีมาเข้าประตูมาเข้าประตูมาถอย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 ถอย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 มาดิถอยมาดิถอยมาดิ ถอยมาถอยมา ข้างหน้าระวังนะถอยมาถอยถอยมา
ซ้ายดีกว่านะแต่ไม่เป็นไร
ถอยมา เดินเว้นมาเดินเว้นมาเดินเว้นมา เดินเว้น น่าจะต้องเล่นนัวแล้วอ่ะ เดินเว้นมาเดินเว้นมา แล้วโฮโฮหน้าประตูให้หน่อยแทงแทงแทงออกไปเล่นให้หน่อยได้ปะ รอ
แต่นี่มีหัวแข็งอ่ะ
รอก่อนรอก่อน รอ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  รอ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 
มันรุดกัดแล้วมันรุดกัดฟรีแล้ว
รอก่อนนะรอก่อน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  โฮรอ
เฉียบบอก
โฮรอโฮรอ รับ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 เดินเดินออกมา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 รับรับรับเดินขึ้นมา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 จับจับจับเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา เดินอินมาเดินอินเดินอินเดินอินมาเดินกับอินมาเดินกับอินมาเดินกับอินแล้วมองอินอิน5 4 3 2อินบิ๊กแคปบิ๊กแคปรับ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 เสาอีมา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 ออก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 กลับเข้าประตูกลับเข้าประตูกลับเข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามาเข้ามาแล้วเดินเวฟมาเดินเวฟมาเดินเวฟมา damage ดูผมดีๆหน่อยพี่กลับเวฟมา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  แทงไปหัวหน้าหน่อยแทงไปหัวหน้าหน่อยรับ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 70 70แทงโฮแทงโฮแทงโฮเบนเราก็ตบเรื่อยๆเลยเบนเราก็ตบออกไปเลยตบออกไปดิตบออกไปดิ โฮรอโฮรอโฮรอโฮโฮรอก่อนโฮรอก่อน โฮรอโฮรอ โหรอไว้โหรอไว้แล้วชาโลชาโลชาโลหน้าประตูใน5 4 3 2ชาโลมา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 รอรับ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  รอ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 เดฟรอเดฟรอเดฟ รอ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 โหรอโหรอโหรอ โหโหไว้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  โหไว้ก่อนโหไว้ก่อนโหไว้ก่อนโหไว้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 แทงเล่นให้หน่อยแทงเล่นให้หน่อยรอรอรอ
รับ
รับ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาอันนี้มันเกมแรกมันรอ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 ก่อนรอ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 ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รอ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 แล้วมองหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูชาร์โลใน5 4 3 2หน้าประตูชาร์โลมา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 สวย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 พี่ GW หน่อย GW หน่อย GW หน่อย GW GW กลับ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 ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่กลับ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  กลับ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 ไปโฮไว้กลับไปโฮไว้กลับไปโฮไว้
มีหมอมามีหมอมา
มีความวิ่งไล่มาความวิ่งไล่มาความวิ่งไล่
กลับไปโฮไว้กลับไปโฮไว้กลับไปโฮไว้ กลับไปโฮไว้กลับไปโฮไว้กลับมากลับมาโฮไว้กลับมาโฮไว้ กลับมาโฮไว้กลับมาโฮไว้
มาดูข้างหลัง
รอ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  รอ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 แล้วผมจะชาโลชาโลหน้าประตูใน5 4 3 2 1ชาโลมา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  กลับมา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 สวยมากสวยมากสวยมากกลับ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  กลับมากลับมา รอรับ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 
ประตูเท่าไหร่อ่ะเพื่อน
รอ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  รอรอรอรับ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 รอรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งเดินออกมาอย่าเพิ่งเดินออกมาอย่าเพิ่งเดินออกมารอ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  รอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อนเดินออกมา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 แล้วมองทางนอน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 
ไปดูให้ไปดูให้ไปดูประตูขวาให้
สี่สองนอนลึกหน่อยลึกหน่อยลึกหน่อยทำให้
ลึกเลยลึกเลยลึกเลย
เสาอีเสาอีเสาอีไปเสาอีไปเสาอีไปเสาอีเสาอีกลับเสาอีมาเสาอีมารอรับรอรับ
เปิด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 
เสาอีเสาอีเสาอีรับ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 เสาอีเสาอีเดิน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 เข้ามาเดินเข้ามาลงเสามาลงเสามาลงเสามา เสาเวนมาเสาเวนมาเสาเวนมา เสาเว
ไม่ไรจะเข้าประตูหลังนะ
เสาเวน น่าจะต้องเล่นข้างบน เสาเวนมาเสาเวนมาโฮโฮไว้โฮไว้ไม่ต้องไปยืนหน้าประตูละ
สี่
โฮรอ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 
มาข้างในมาข้างใน
โฮรอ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 สเปซต้องหน่อยสเปซต้องหน่อยรอรอรับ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  แล้วมอง ไปฮะ
สวย
สามสองตัวเคาน์เตอร์มา สวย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 เดินกลับอีมาเดินกลับอีมาเดินกลับอีมาเราได้เปรียบอยู่เดินกลับอีมาแล้วโฮโฮไว้ให้ได้โฮไว้ให้ได้เดินกลับอีมาเดินกลับอีมาเดินกลับอีเดินกลับอีโฮโฮหน้าจัวโฮหน้าจัวไว้โฮหน้าจัวไว้โฮหน้าจัวไว้โฮไว้โฮไว้จ่ายสกิลไว้จ่ายสกิลไว้ โฮโฮไว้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  โฮไว้ให้ได้โฮไว้โฮไว้โฮไว้
ดูหลังให้
โฮไว้ก่อนโฮโฮไว้โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนโฮไว้โฮไว้โฮไว้ โฮไว้โฮไว้
ไม่ผมกดประตูเข้าไม่ได้ครับ
โฮโฮไว้
เออมันจิคอแปดจิคอแปดมานี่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 มา
ฟังมิ่งเข้าซ้ายฟังมิ่งเข้า
กับอีมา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 เดินอีมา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 แล้วสเปซออกสเปซออกกับอีมากับอีมากับอี
เพื่อนนี่เพื่อนอ่ะสวย
กับอีมากับอี
ขอบคุณครับ
กับอีกับอี
ไอ้เรามึงต้องเล่น
มันตีประตู
เยอะเลย
ตีประตูซ้ายมันตี
รอรอ
เออแทงโหตรงนั้นไว้
รอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อนกับอีมากับอีมากับ
ฟาร์มิงเซ็ตปกตินะ
กับอีมากับอี
หนีไอ้ปัวหลุดคน
เดินเดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาดิเดินอีมาดิเดินอีมาดิจะเดินยังไงอ่ะ
ขึ้นมา
กับอีมาเดินอีมาดิ
มันจะเข้าสองทางเว้ย
รอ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  รอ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 
แปดแล้วยื้อไว้58แล้วยื้อไว้
รอก่อน
ตีกันนะมันตีกันนะ
อ่ะฮะรอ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 
58แล้วยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
ไม่เราถอยได้เว้ยเราได้เปรียบฟาร์มมิ่งขึ้นมาแล้วบอกด้วย
ได้ได้ได้โหอยู่โหอยู่
โหไว้ก่อนโหไว้ก่อนโหไว้ก่อนโหไว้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 
มัน
รอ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 จิ้มกล่องคนหนึ่งหน่อยนะถ้ามันเปิดได้อะ
กูเจ็บกูเจ็บ
ขอแค่เปิดแล้วเก็บถุงตังก็พอนะโหไว้โหไว้ลงเสามาลงเสามาลงเสามาลงเสาลงเสาแล้วเดินเวทมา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 แล้วมองเวทเวทชาโลใน5 4 3 2 1เวทชาโลตัวเดียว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 กลับอีทมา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 กลับอีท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 มากลับอีทมากลับอีทมา
เร็วกลับเร็ว
แทงหยุดให้หน่อยแทงหยุดให้หน่อยกลับอีทมากลับอีทมากลับอีทเดินเดินอีทออกเดินออกมาดิเดินออกมามันจะโดนเข้าสองทางเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาระวังข้างบนระวังข้างบนรอรอรอรับรอรับสเปซออกสเปซออกสเปซออกมันลุกมันลุกรับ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 เดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตมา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 เดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตลงลง
ฟาร์มิ่งขึ้นแล้ว
ชกชกชกเลยชกเลย
เดินทะลุออกมาเดินทะลุออกเดินทะลุออกมาเดินทะลุออกมาเดินทะลุออกมาแล้วเดินเว้นมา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 เดินออกเดินขึ้นน็อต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 
เข้าหลังแอดไฟ
เดินขึ้นน็อตดิเดินขึ้นน็อตดิเดินขึ้นน็อตไปเดินขึ้นน็อตไปดิเดินขึ้นน็อตไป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  QW ดิเฮียนี่หลุดมาโคตรไกลเลยลงเสามาลงเสามาลงเสามาเสาเว้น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 มารอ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 โหไว้ก่อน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 โหไว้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 โหโหไว้ก่อนเดินโหไว้ก่อนโหไว้ก่อนแล้วมองทางอีทอีทชัดลงเลย5 4 3 2 1อีทชัดลงมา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 กลับเว้นมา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 ไปเปิดกล่องให้หน่อยคนนึงเปิดกล่องให้หน่อยเปิดกล่องให้หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ฟาร์มิ่งเฝ้าอยู่
ได้
ลงเท้ามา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 รอรับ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 เดินอีทมาเดินอีทมาไอ้ที่นี่มีหรอกเดินอีทมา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 เดินมาเลยเดินมาเลยรอรับรอรับสเปซออกด้วยสเปซออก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 เปิด
ใช้โดนหลังใช้โดนหลังใช้โดนหลัง
รอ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 เวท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 เรารับรับเวทหน่อยรับเวทหน่อยรอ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 
ไปไป
รอรอแล้วมองหน้าชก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 ใน5 4
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
2 1หน้าชกหน้าชกหน้าชกดอกมาดอกมาดอกมาสวยสวยกลับอีมา
สวยมากสวยมาก
ใช้โดนหลังใช้โดนหลังใช้โดนหลัง
ลงเท้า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 พี่ลงเท้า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 เราได้เปรียบเราได้เปรียบเรายันไว้เรายันไว้ลงเท้ามาลงเท้ามา
ไปอีทอะ
ลงเท้ามาลงเท้ามาออกไม่ได้ลงเท้ามาลงเท้าเอ้ยลงเท้ามาดิลงเท้ามาดิอย่าไปโฮตรงนั้นลงเท้ามายันข้างในเลยยันข้างในเลยเดินอีมาเดินอีมาเดินเวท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 มารอรับรอรับรอรับสเปซออกสเปซออกรอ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 ลงเท้าลงเท้าเรามาลึกลึกลึกให้สุดเลย
ลุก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 
รอรับรอรับรอรับ
ลุกลุก
รอรอรอรับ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 เดมอนเดมอนเดมอนเดินอีเดินเดินเดินอีมาแล้วมองทางน็อต4 3 2 1น็อตหมดเลยหมดเลยหมดเลย damage จบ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 ลงเสาเวทมาเสาเวทมา
มันโดน
เสาเวทเสาเวทลงเสาเวทมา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 อีกอีกสี่
ตีคนละบ้ามาคนละบ้า
เดินเวทมารับรับรับป้อมหน่อยรับป้อมหน่อยโอ้โห
โอ้ย
นอนเวทมานอนเวทมานอนเวทมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนเวทมานอนเวทมา Q Q W Q W Q W
เราไปจะรีบแล้วพี่
นอนเวทมานอนเวทมาเดินอีมาเดินอีมาไม่ไรเราไปก่อนละเดินอีมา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 เดินกลับมากลับมาระวังโดนเกียรรับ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 หน่อยรับหน่อยเดินอีมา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 ก่อนเดินอีมาก่อนเดินอีมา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  เดินอีทเดินอีทถอยถอยมาถอยมาถอยมาถอยถอยถอย
ก่อนก่อน
เราถอยถอยมาถอยมารับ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 เดินอีทมาแล้วมองเวทเวทชาโร่เนี่ย5 4 3 2 1เวทชาโร่ตัวเดียวไอ้เชี่ยไหนเชี่ยไหนดับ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 เอาให้ตายเอาตายดิทีเดียว
ตายตาย
กับอีทมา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 
ไปกลับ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 
กับอีทมากับอีทมาคอยเก็บของมาคอยเก็บของมา
เก็บเลยปะให้พี่เก็บเลยปะ
อย่าหนักนะอย่าหนักอย่าหนักอย่าหนัก
ลูกหลอกเอ้ยเกมพลิกเลยสัตว์เอ้ยมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เก็บขยะหน่อยได้ไหม
โลวะ